สวัสดีเด้อจ้า Tutaphafan จ้ามาค่ะ มาได้จะมาดื่มกาแฟดำก็ Tutaphafan หรือว่าภาษาย้อบ้านเอ้ยค่ะเพิ่นก็สิบอกว่า มาเด้อจ้าเด้อ มากินกาแฟดำกับ Tutaphafan ค่ะมาเด้อ กินกาแฟกันนี่บัวค่ะนั่งเบิ่งน้ำอันสวนหลังเหือนเอ้ยนี่บัว อากาศมันดีดีเด้อค่ะนี่บัดนี้ อันเมื่อเช้านี่พัน น้ำเหือนนี่หลังเหือนนี่ตื่นมาขาวหมดค่ะเพราะว่ามันมีแต่น้ำแข็งเป็นน้ำหมอกน้ำแข็งลง เบอร์ไม้นี่กา มีเป็นอันน้ำแข็งฝอยๆนะคะจับหนาวเลยค่ะอันนี้ก็หนาวข้างนอกแต่ว่าแดดมันออกมาก็เลยคืออากาศดีมาอันนี้ก็ นั่งอยู่นำเนือเหือนกันนี่บ่ค่ะเอ้า กินกาแฟไปนำกันเนาะกับเอยเนาะ ฮ่าหอมจะมีแห้งมีแห้ง ลมก็บ่ค่อยมีค่ะเป็นลมเป็นอากาศนิ่งๆ อากาศนิ่งๆแต่เป็นอากาศเย็น แดดออก แดดออกแล้วก็สดชื่นเนาะค่ะเนาะคือความรู้สึกที่สดชื่น แสงสว่างเลยว่า ถ้าเป็นอากาศอัน ขมุกขมัวก็มันเป็นอีกแบบนึงเนาะเฮ้ออีกบรรยากาศนึงเนาะอันนี้มัน เป็นอากาศเปิดค่ะคักอันนี้ คักคนละอย่าง เงียบเงียบค่ะ อ่ะไปเบิ่งดูจักนาทีแล้วค่ะนี่ อ่ะจะนำมันนะหึงพุ่นนะคะเนาะ กาแฟก็พากันกินแล้ว